ไปแต่ยังมงเบาเปียก
เห็นให้ก็เอาแม่เล็กมาจับมือ
ไปแต่เกียรติโมงเช้าดิ นี่ครับพี่น้องกลับมาแล้วไปแต่เกียรติโมงเช้าได้หน่อไม้มาฟันไว้กิน หน่อไม้นี่บ่ได้ซื้อหรอกครับหลายอยู่ไต้หวัน
ต้องหาพวกไปสองเยียววะมันก็น่า
ลืมบอกพี่บอกน้องนะครับว่าอยู่ไสนี่ก็คือประเทศไต้หวันครับพี่น้องครับผมก็มาเฮ็ดงานได้หามื้อ เพิ่งจะหยุดครับวันอาทิตย์วันหยุดพอดี นี่ครับพี่น้องหอพักนะครับ
ไปเอาผมหลับ
เอา เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลว่าซั่น <laughs> บ่แม่นสวัสดีนะครับนี่
ฮัลโหลครับฮัลโหล
แนวแนวเสียเงินตัวนี้ ฮัลโหลฮัลโหลนี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ
อ้าวตายแล้วแบบนี้นะ
มื้อนี้ก็จะพามาชมบ้านพักครับพี่น้องครับ
เบิ้ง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  จากตองสี่เป็นตองหกดิ
จากตองซี่เป็นตองหกเต้
เออเอาเบิ้ง ไม่ได้ไปเฮ็ด
<laughs> เอาให้เบิ่งจังหน่อยสั่นเพิ่นว่าเอาสั่นไหมสั่นไหมสั่นไหม
เฮ็ด นั่นล่ะเข้าไปต้องกินเด้อ
เอาสั่นไหมดู
แตงโมนั่นน่ะ
เอาจากตองสี่เป็นตองหกให้รู้มันอย่างได้เฮ็ด
เดี๋ยวเราจะเคาะ โอ้โหมันก็กินข้าวได้เออ
นะ
แมวเฮ็ดได้อีหลีวะ
นะตองสี่เป็นตองหกก่อนเนาะ
ตองซี่เป็นตองหกวะ
เออ
แน่นอนเลยวะ
อืม
เดี๋ยวยังทันได้เบิ่งอยู่
จากตองหกห้าวันนี้
เอาเฮ็ดตองหกเป็นตองห้าดูเอา
เออเอา
เฮ็ดได้อีหลีวะ
ไว้กับมันเมี่ยงละเนาะ
เอา
อ้าวตองหกเป็นตองห้า แต่ว่าภาพไปเป็นนี่ก็ว่าเป็นเลยอ้า
ว้า
ว
วขออีกเปิดหนึ่งเปิดหนึ่ง เอ้ยดิจักเปิดดู
ไอ้อีกแล้วปะเนี่ย
จักเปิดดู
เอาจากตองห้ามันต้องเอี่ยวเนาะโอ้ยเป็นคนต้นไหนเนี่ย
เฮ็ดเป็นหยังต้องหาเป็นตองหยัง
ต้องเอี่ยว
ต้องหาเป็นตองเยียว โอ้
เอ้าดีอยู่มาเหี่ยวสองก้อนอยู่
เอี่ยวสองก้อนอยู่แต่
เออแต่ว่าผิดพลาด
แต่ว่าผิดพลาดครับพี่น้อง นี่แหละครับการละเล่นมันมีอย่างแน่นอน
เออ หมัดทาน
ละ
นี่ครับ
เอ็นงัวอยู่นั่นน่ะ
ก็สิประมาณนี้ครับแรงงานไทยเฮาบ้านพักนะครับวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นี่สำหรับคนที่ว่ามักเล่นก็แบบนี้แหละครับกลางแปลนทาเลย <laughs> รอหมูมาเล่นน้ำอย่างเดียว คนมักหาอยู่หากินกันนี่ครับไป
เขาลาบไปแล้ว
เติงบุ๊
เขาอยู่ห้าอยู่
ได้หน่อไม้มา
โชคทอง
มื้อนี้ได้หน่อไม้มาไว้ได้กินเบาเปียกว่า
ดูดพุทดูดพี่อยู่เฮ้ย
ไปแต่ยังมุงเบาเปียก
เห็นห้ายังค่อยเอาแม่เล็กมาจับคืน
ไปแต่เจ็ดโมงเช้าดิ
ไอ้เจ้าเลยมันขึ้น
นี่ครับพี่น้องกลับมาแล้วไปแต่เจ็ดโมงเช้าได้หน่อไม้มาฟันไว้กิน หน่อไม้นี่บ่ได้ซื้อหรอกครับหลายอยู่ไต้หวัน
ต้องหาพวกเป็นสองเยียววะมันก็น่า
ลืมบอกพี่บอกน้องนะครับว่าอยู่ไสนี่ก็คือประเทศไต้หวันครับพี่น้องครับผมก็มาเฮ็ดงานได้หามื้อ เพิ่งจะหยุดครับวันอาทิตย์วันหยุดพอดี ถ้ามีเวลาก็มีโอกาสก็สิได้ไปน้ำเพิ่นนะครับพาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้ไปหาปลาเพิ่นว่าแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝน จะหายากจักหน่อยปลาแม่นบ่บ่เปียก
ไลฟ์สดเลย
หลายอย่างนะครับพี่น้องได้มานี่มื้อเช้าเพิ่นไป
ยูทูบเบอร์ไหม
นี่ครับหน่อไม้ช่วยกันทำไว้อัดใส่ตู้เย็นไว้กินเพิ่นว่า มื้อนี้เฮ็ดหยังกินเมนู
เมนูอย่างเนาะเมนูเนาะ
เมนูอะไร
ผู้สั่ง
อ๋ออันนี้กลางแปลนซื้อว่าเป็นเป็นเซฟบ่เนี่ย โอ้ทางนี้เป็นเซฟเฮ็ดกับข้าว
เพราะว่าสิแกงงัวจะไม่กินนะ
<laughs>
งัวอยู่สามตัวอยู่นั่นแหละ
นี่ครับพี่น้องผักหวานนะครับพี่น้องผักหวานก็มี
มานะบอกแกมานะ
ผักหวานก็ได้แกงผักหวานได้หน่อไม้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นในดอกแคครับพี่น้องดอกแคบ้านเฮาเนี่ย
เอา แล้วแกงตะขาวมาแกงงัวเลยเนาะ เห็นน้ำ เห็นน้ำสีลายหน่อยเนาะกับผักเพลวเนี่ย
นี่ครับ ดอกแค ก็สิประมาณนี้ครับ ที่อยู่ที่เสาบ้านพักครับอันนี้เป็นสั้นสั้นล่างครับพี่น้อง ชั้นหนึ่งจะเป็นมงเฮ็ดกับเขา ก็คือว่าไว้รองเท้าไว้เสียผ้า
ไปแล้วได้เหรอเรียกว่าเป็นพระเจ้า
นี่ครับ จอดรถไว้ตารางครับมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ต้องซื้อมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกคน เพราะว่าโรงงานอยู่ไกลครับพี่น้องผมก็ได้ซื้อดาวเอาครับพี่น้อง บ่มีเงินหรอกครับดาวนี่ครับกับข้าวกับน้ำกับแบบบ้านเฮานะครับข้าวเหนียว พุ่นทางพุ่นได้หยังบ่ครับมันพี่น้องเบิ่งครับเมนู
เรื่อยๆจากห้างแล้ว
ต้มจืดเกาเหลา
โอ้ต้มจืดบ่นี่
เกาเหลาเกาเหลา
โอ้เกาเหลาเฮ็ดเกาเหลา
อะไรกิน
อันนี้ผักหยังครับนี่
ผักตำลึงผักตำลึง
เก็บเองบ่หรือว่าซื้อ
ไปซื้อครับไปซื้อมีขายอยู่
โอ้ โอ้ผักตำลึงก็มีขาย
ผักตำลึงก็มีขายกันชัยก็มีขาย
อ่าขึ้นช่ายก็มีขายมีทุกอย่างครับพี่น้อง
มีเรา
นี่ครับ ผู้ใด
อย่าไปห้ามไปไหม
ผู้ใดหิวก็ลงมาเฮ็ดกินครับวันหยุดถ้าบ่หิวก็นอนพักผ่อนแล้วแต่ตามอัธยาศัยครับพี่น้องครับ
ลองใช้คืออันเครื่องซักผ้าอะไรบอก
ก็จะหกๆจักหน่อยครับพี่น้องส่วนมากก็จะมีแต่เวลาทำงานเนาะ เลิกงานมาก็ดึกครับอยู่นี่เข้างานก็สองโมงเช้าก็ต้องตื่นแต่หกโมงกว่าครับพี่น้องอาบน้ำเลิกงานมาก็สองทุ่มก็ต้องเฮ็ดกินก็สิประมาณนี้ครับในทางขึ้น
ไม่ต้องทำ
ผมก็จะอยู่ชั้นสี่ครับพี่น้องก็จะบ่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับบ่ได้พาขึ้นไปเบิ่งข้างบนห้องนอน ก็สิเป็นแบบนี้ครับ
เอ้
นี่ครับ
ย
กับบ่ยาวครับคลิปนี้สั้นๆครับ
ไม่นะ
นั่นแหละบอกว่าได้ว่าเดี๋ยวนี้มีแต่แบบเดียวแบบครูมี
โอ้ อยู่แถวนี้มีแต่แบบเดียวแบบกูว่ามีเพิ่นว่า
แหนบเดียวไหลแหนบเดียว
โอ้ แบบเดียวหลาย
บ่แหนบแหนบแหนบ
โอ้แหนบ
เออแหนบครูไม่ค่อยเห็นมาได้นะ
โอ้แหนบกูบ่ค่อยเห็น
อืมมีแต่แหนบเดียวมาเห็นงาน
นี่ครับบ่มีผู้เล่นน้ำก็ดีใจได้กลางเปลี่ยนไว้นะครับครั้งนี้
ลามคนใดเจ้าลาเลย
<laughs> นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ
กลางนะฮะ
ผมก็จะได้ไปซักผ้าครับพี่น้องซักผ้าก่อน สวยแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ
แนว
ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็พออยู่อยู่ครับบ่แตกต่างกับบ้านเฮาดอกอาหารการกินนะครับ
ฮะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพิ่งมาครับ
เมียนมืดด้วยนี่
ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ
ยืนเปิด